ประสบการณ์ที่เคยเห็นเคยมีการป้องกันเคยมีการรักษากันมาแล้วเนี่ยรอแค่เรื่องของวัคซีนที่กำลังจะนำมาใช้เนี่ยครับทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเราวางแผนอย่างไรบ้างครับเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนนั้นรอดพ้นจากเรื่องของโควิด
อืม
สิบเก้า นะครับ
ครับอย่างแรกเลยอย่างที่คุณอาร์ตบอกว่าเรามีประสบการณ์มาแล้วเพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้องค์ความรู้เดิมคือหนึ่งการ์ดไม่ตกละ
ครับ
เรื่องที่พูดสาม สามประการใช่ไหมตรงนี้ต้องทำอยู่ประจำเลยนะฮะอันที่สองในระหว่างนี้เนี่ยท่านอย่าวิตกกังวลเกินไปนะฮะถ้าท่านทำอย่างสามอย่างนี้ได้เราเชื่อว่าท่านจะปลอดภัยละ
ครับ
อันที่สามคือระหว่างที่วัคซีนจะเกิดการพัฒนาและนำมาใช้นั้น
ครับ
ก็มีสิ่งที่เราก็สามารถที่จะดูแลกันได้ก็คือว่าถ้าท่านมีเริ่มมีอาการหรือข้อสงสัยท่านต้องรีบไปค้นหาก่อน นะครับค้นหาคือไปโรงพยาบาลและแจ้งว่าเรามีปอดอย่างไรเพราะวิธีนี้คือการที่จะหยุดโรคไว้ถ้าเกิดมีจะไม่ได้กระจายนะครับเมื่อถึงวันหนึ่งมีวัคซีนมาในอนาคตข้างหน้าเราก็เชื่อว่าพวกเราก็สามารถที่จะอยู่ได้ปลอดภัยได้นะครับ
ครับ ปลอดภัยจากเรื่องนี้
ครับ ครับดีขึ้นแต่
ครับ
ตัวเชื้อโรคมีการวิวัฒนาการอีกนะ <laughs> เราก็ไม่แน่นะครับเกิดดื้อขึ้นมานะครับในอนาคตวัคซีนก็อาจจะไม่ได้ป้องกันได้ทั้งหมด
ครับ ก็แสดงว่าเหมือนกับว่าตัวเราเองเนี่ยเราต้องป้องกันตัวเราเองก่อน
ครับเป็นวิธีที่ดีที่สุดครับนะแต่ไม่เราอย่าวิตกกังวลจนที่ไม่สามารถทำอะไรได้เลยไม่ออกจากบ้านเลยก็ไม่ใช่นะครับ
ครับ ครับอันนั้นก็เรามีประสบการณ์แล้วในเรื่องของการป้องกันในเรื่องของการรักษานะครับก็อาจจะทำให้พี่น้องประชาชนหรือว่าทำให้ตัวเราเองนั้นมีความสบายใจมากยิ่งขึ้น
ใช่ครับ ครับ